ตายเลยครับ ย้ายหมายมาที่ใหม่นะครับ ก็มาขึ้นต้นไม้กันดู เมื่อกี้ตีทอยขึ้นมา ก็เห็นมีปลาลอยอยู่ในเงาแล้วมีไอช่อนมีปลานิลครับผม วันนี้นาทีก็เลาะ หลบไปตามร่มเรื่อยเปื่อยนะครับ มีทำเลสวยๆน่าขึ้นเฝ้าก็ ลองขึ้นดูครับ เฝ้ากันครับ ยาวไป มีปลาอะไรเข้ามาเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ มาในทางที่ไม่พร้อม แวบลงไปเลย ช่อน ซัดตามหลังลงไปเลยครับ เอาโดนด้วยครับผม โดนด้วยนะปลามันลงไปแล้วนะครับอาเทยิงตามหลังไป เอา โอ้โห ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ไซส์ใหญ่อยู่ เข้ากลางนะครับ เข้าได้สวยมาก น้ำหนักดีครับผม ไซส์โลน่าจะได้ ก็เกือบโล ไซส์โลได้ครับผม ปลาขึ้นจิบแล้วมันลง นาทีก็ซัดตามหลังลงไปแล้ว เข้านี่ เกือบหลุด ไปครับแต้มที่สองของไอช่อนนะครับวันนี้ ไซส์ใหญ่ครับน่าจะเกือบโลครับ 7-8 ขีดได้ ตรงนี้ทำเลมันดีนะครับ มันมีท่อ มีกองกิ่งไม้ครับมีท่อมีหัวนาคแบบนี้ครับผม ปลาช่อนมันมาอ ปลานิลก็เยอะเลยนะครับปลานิลไซส์รุ่น ฝ่ามือนะ 3-4 นิ้ว 5 นิ้วไซส์ปลาแดดเดียวนะครับ มาออกันเยอะ ปลาช่อนก็เห็นขึ้นหลายตัวนะ เดี๋ยวลองเฝ้ากันต่อไปครับผมได้ช่อนมาหนึ่งแล้ว เจอปลาระยะไกลนะครับ ปลานิล ลองดู ก่อนจะลงครับเฝ้าไอช่อนมาพักนึงแล้วมันไม่ขึ้นแล้ว ขึ้นเร็ว เดี๋ยวลองเฝ้าปลานิลอยู่ตรงนู้น ระยะก็ประมาณ30 เมตรน่าจะได้ครับ โอ้ยช่อนใหญ่ครับนู่นขึ้นอยู่ในป่านะลองดูวัด ตายเลยครับ โดนครับผมไอช่อนหงายท้องเลยครับ ตายเลยครับ โดนครับผม ไอช่อนหงายท้องเลยครับ ไกลนะครับเนี่ย เห็นหงายท้องขาวแวบเลย ดูครับผมนู่นนู่นนะครับผม เลยกระติกสีน้ำเงินนู่นนะครับผม นู่นเห็นไหมขาวๆนู่นครับผม ไกลมากเลยครับ มาไหมลองดึงดูนะครับ ช่อนไซส์สวยมันเข้ากิ่งไม้ครับผม จะดึงออกมาเนี่ยหรือว่าต้องลงไปอุ้ม น่าจะต้องลงไปอุ้มครับผม ติดกิ่งไม้ครับแต่ไซส์เป็นโลแล้วไปช่อน ไปครับลงไปดูกันครับผมข้างล่าง ขึ้นมานิ่งๆเลยตรงนู้นลอยอยู่ ทีซัดไปปังลงมาแล้วนะครับเมื่อกี้โยนหลอดพันสายลงมา กิ้งลงน้ำครับ นี่นะที่เอาขวดเป๊ปซี่ยัดเข้าไปข้างในนะครับ มันเลยลอยน้ำอยู่ ถ้าไม่งั้นก็จม เฮ้ย นะครับเดินมาเอาปลา นะครับ กี้ยิงมานี่ครับ เข้าง่ามไม้พอดีเลย นี่ครับนู่นยิงมาจากบนนู้นนะครับ ปลาลงมาอยู่นี่ มันลอยอยู่ตรงนั้นนะ ทีก็ยิง มาแบบฟุกๆครับ เข้าคอเลยครับผมนี่ เข้านี่ครับ ทะลุออกนี่ ไซส์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไซส์สวย แต่ถ้าดึงกลับขึ้นไปน่าจะไม่ขึ้นนะ นะครับ งามๆเลยตอนนี้ ครับผม3ตัวแล้วช่อน ก็เดี๋ยวลองขึ้นไปดูใหม่นะครับเมื่อกี้น้าทีเห็นปลานิลอยู่ตั้งใจจะยิงปลานิลตรงนั้นครับ แต่ปลาช่อนมันขึ้นนี่ก็เลยยิงปลาช่อนโดนครับโดนแต่ดึงไม่มาต้องลงมาเอา เดี๋ยวเราขึ้นไปเฝ้าปลานิลตรงนั้นดูครับมีหลุมมันอยู่ฮะ แต่ว่าไม่รู้มันจะเข้าเปล่านะเดี๋ยวไปเฝ้าสักแป๊บนึงถ้าไม่มีก็เดี๋ยว จะย้ายไปต้นหน้ากันครับ เห็นแล้วนะครับปลานิลนะแต่ว่ามันหันหลังให้อยู่ เดี๋ยวต้องรอจังหวะมันหันข้างนะครับ ก็ตัวแดงๆเฝ้าหลุมครับไซส์รุ่นฝ่ามือนี่แหละฮะ หันหลังตรงดิ่งเลยครับ พอหันข้างนะครับแต่ว่ายังอยู่น้ำลึกอยู่ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ อยู่ตรงแนวนั้นนะครับแนวล้อยางรถยนต์ตรงเข้าหาฝั่งครับอยู่แนวนั้น ลอยขวางครับ โอ้ น่าจะไม่โดนครับสายไม่วิ่งเลย แต่ปลาวิ่งออกไปฮะ ไปย้ายต้นกันครับเดี๋ยวไปดูต้นข้างหน้ากันดีกว่า อย่างนี้เดี๋ยว ไว้วันหน้าค่อยย้อนกลับมาปีนใหม่ครับผม นะครับก็ลงมาจากต้นไม้แล้วเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อครับ ไม่โดนเว้ย ช่อน โดนปะวะ ไม่โดน ตัวมันเริ่มเลย ไอช่อนนะครับผมไอช่อนมาใต้น้ำครับ อยู่ค่อนข้างจะลึกนะครับจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเหมือนมันมา จ้องดูนะครับว่ามีอะไรผิดปกติบนต้นไม้ นะรออยู่ใต้น้ำครับผม รอจิบ จะขึ้นจิบไหมครับ ไม่ขึ้นทำท่าจะลงครับเดี๋ยวยิงส่งลงไปเลยนะครับในกล้องอาจจะไม่เห็นนะมันอยู่น้ำลึกอยู่ครับ ตัว โดนไหมโดนไหมมาดูกันครับเฮ้ย เฮ้ย เห็นตัวพลิกแวบๆนะครับผม เห็นตัวพลิกใต้น้ำเดี๋ยวลุ้นกันสายตึงไหมโอ้ยโดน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 ครับผมโดน โดนจังๆเลยครับ ดินแล้วครับ ดินนะผมช่อน ไซส์สวยอยู่นะครับ เข้าดีอยู่ เฮ้ย เข้างามไม้ โอ เคลงอ่างปูนไปก่อนไซส์จะเป็นโลได้ครับผม ไซส์เกือบเป็นโล แอบขึ้นเงียบๆครับ หนักครับหนักปั่นขึ้นมาหนักเลยครับ ไซส์น่าจะร่วมโลได้ครับผม ไซส์โลได้อยู่ เต็มมือเลยครับกำไม่มิดเลย นี่ครับ วันนี้ไอช่อนเข้าดีฮะ ปลานิลนะครับผม ค่อนข้างไกลครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ วัดดวงครับผม แต่สายนิ่งเหลือเกินเลยไม่รู้โดนไหม ปั่นยาวๆนะครับไม่โดนครับอุ้ย ลูกดอกขาดครับ ปึ๊ดเลย ไปครับก็ลงกันเลยแล้วกันงั้น ย้ายหมาย ตายเลยครับ ว่าแล้วปลาอะไรดำๆ น้ำมันตื้นอ่ะตรงนี้ ผมก็ว่ามองเห็นเงาเงา ปลานิลครับผม ดูดิหงายท้องเลย แล้วก็ปลาอะไร ปลานิลน้อย หงายท้องครับปังเข้าไปหงายท้องเลย ตัวน้อยเองครับ รู้ว่าเงาอะไรครับเห็นหลายรอบแล้วครับดำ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  เลยลองยิงดู ก็สวัสดีนะครับผม EP นี้ก็ต้องกลับบ้านกันก่อนแล้วนะครับผม ฝนมามืดเลยครับ ฝนไล่อีกแล้วครับผมไปติดตามกันใหม่ใน EP หน้าเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ปลาช่อน หลายตัวอยู่ฮะ ถ้าชมแล้วชอบใจคลิปน้าทีก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าทีได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับ เดี๋ยวฝนมาแล้วครับผมต้องขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ